เฮ้ย
โอ้ยอาร์เซนอลเสียบอลหน้าประตูอุ้ยโซลังกี้ยิงไม่ได้โอ้ย โอ้โหเสียบอล เชี่ยเสียหน้าประตูเลยอ่ะ
ใช่แวบเลย
โอ้โหโดมินิกโซลังกี้ไม่ยิงจะไม่ยิงแต่งแล้วไม่ยิงว่ะ ดูเป็นไว้จ่ายลูกนี้เข้ามาแต่ว่าติด ดูเบนิกโดมินิกโซลังกี้ไม่ยิงเนี่ยจะล็อกโอ้โห อาร์เซนอลอาจจะ ใส่โดนใส่สกอร์ไปแล้วอะดูไม่ยิงเนี่ย โอ้โห
โอ้
เอาจ่ายยัดมา
เฮ้ย
ยิงเลยยิงปุ้ย ชูเล่นทิมเบอร์หักเข้าขวาแล้วซัดโอ้โหติดบล็อก
เฮ้ย ระวังซาลิบา
เอ้ยมาร์ติเนลลี่ได้ดวลครับเปิดมาหลุด คายฮาแบบดิ้งอุ้ยไม่เข้าโอ้โหเซฟ วิคาริโอเซฟฮะ
กูจะบ้าตาย
โอ้โห โอ้โหมาร์ติเนลลี่ได้ดวลแล้วก็มีจังหวะได้เปิดมาคายฮาแบบโอ้โห
เฮ้ย
ได้โขกแต่ว่า เป็นเซฟของวิคาริโอครับไม่ฟาวครับเป็นเกมของอาร์เซนอลได้สวนครับมาร์ติเนลลี่ได้คั่วไปคั่วไปทางซ้ายนะเจออยู่สองมาร์ติเนลลี่ไม่ได้ต้องคืนเนี่ย เอ้ยหลุดมาครับมาร์ติเนลลี่มาตีมาร์ติเนลลี่ไม่ได้โอ้โห
เฮียมาติเนลลี่ โอ้ย อีกแล้วมาติเนลลี่หลุดเดี่ยวไม่เข้า
ไม่ได้เนี่ย เฮียหลุดไปทางฝั่งซ้ายครับอาร์เซนอลมาร์ติเนลลี่หลุดไปไม่ได้ครับโอ้โห โอกาสมาแล้วด้วย โอกาสอย่างนี้เราต้องได้ฮะโอ้โหมาร์ติเนลลี่หลุดมาโอ้โหแต่ว่าโอ้เสียดายว่ะ
เออ โอ้ยมาติเนลลี่กู
วิคาริโอชกมาลอสซายิงสวน ยังไงอะ ขวามาได้ครับ ได้โยนเข้ามาลูกนี้ได้โคอีกครั้งไม่ผ่านเลยวิคาริโอ
เอาเพชร ว้ายรับไว้ได้ โอ้
เกือบโดนไอ้โซลังกี้ มาเชียร์กันต่อเว้ยคนไป
เกมเริ่มครับ
โอ้ยอาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมเว้ยมีทีเด็ดหน่อยเว้ย มีทีเด็ดลูกเตะมุมหน่อย เอาหน่อย ฮึ ฮึ เออ เรียบร้อยครับ ไม่เอาครับ มาแล้วหนึ่งครับอาร์เซนอลครับมาแล้วครับ
โอ้ my god
ขึ้นนำแล้วครับมาครับ พังครับไอ้เหี้ยห้องกูฮะ ห้องกูพังครับ
ขอดูก่อน
มาแล้วครับดูครับบูโยซาก้าเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วมงคนเดียวมงคนเดียวมาครับอาร์เซนอลมาครับ
โอ้โห เนี่ยแม่งต้องเจอลูกอย่างเงี้ย
อ้า ซาลิบาแม่งเอาจัดเออจริงนี่นี่เป็นร่างที่แบบโอเคแล้วนะนี่มันมีใบเหลืองไว้นะยังเล่นยังเล่นแบบดูเซฟได้ปั๊บซ้ายยิงลูกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับ
โอ้ยโอเคตรงตัว
เข้ามือของเดวิดรายา โรแบร์ โรแบร์ ยังวนอยู่คูรูเซฟซิกี้ได้ซัดด้วยโอ้โห เกือบเหมือนกันครับโอ้โหได้ ตั้งป้อมยิงคนเดียวเลยอะ โอ้โหยิงโล่งๆเลยครับคูรูเซฟ โอ้โหบอลเหินข้ามคานนิดเดียว เก็บเรียบร้อยแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ โอ้โหอาร์เซนอล ทำได้ครับบุกไปชนะสเปอร์ถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากลูกโคของกาเบรียลมากัลเญสครับโอ้โหไอ้เหี้ยกูหัวใจจะวาย โอ้อาร์เซนอล เก็บชัยชนะในศึกลอนดอนดาร์บี้ได้อีกแล้วครับ
เออ
โอ้โห
เย้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ เจอกันใหม่แมตช์หน้านะ บ๊ายบาย
เจอกันครับทุกคน